ครับผมตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่เคยรีวิวอะไรให้ดูแบบชัดเจนสักทีนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นตัว50 มิลลิเมตรนะครับ ก็ ผมเอาตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ตรงแบตมันอะมันจะเป็นของ Makita นะครับมันจะมี3อันนะที่แบบใส่แบตนะแต่ผมเลือกเป็นของ Makita นะครับมันก็จะมี2ขีดด้านล่างนะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เสียบแค่นี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมจับให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกแบตนะครับว่าจะเอาเป็นแบบขนาด ความจุเท่าไหร่นะครับเราก็เลือกนะอันนี้ลวดลายนะครับ ลวดลายขึ้นมานะครับแล้วก็ปุ่มสวิตช์เปิดไม่มีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวระบายอากาศนะครับ ตัวนี้ไม่มีสวิตช์เปิดนะครับมีแบบเสียบแบตเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ แล้วแต่เราจะกดนะครับแล้วแต่นะก็กดกลางๆแค่นี้ก็ได้นะครับแค่นี้ก็เย็นนะครับแค่นี้ก็แบบเป่าเศษใบไม้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าแบบนี้มันแบบสุดเกินนะครับ โอเคตรงบริเวณข้างบนตรงนี้ก็จะมีตัวสกรูนะครับเป็นน็อตนะ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่นะอนาคตอาจจะสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนโมเป็นหัวแบบ65 64 มิลนะครับ65 มิลแล้วก็พวก70 มิลได้เลยนะ สามารถถอดได้ด้วยนะครับเพิ่ม speed ข้างในนะครับแล้วก็แบตนะครับ โอเคเดี๋ยวดูข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นตัวสายนะครับสายจะมีสายออกมาจากมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ brushless นะผมให้ดูนะว่ามัน โลโก้อะไรเท่าไหร่นะมันจะเขียนว่า GF 2611-40000 เฮ้ย4000 4000 KV นะครับยี่ห้อ QX นะครับ นี่นะเห็นไหม มอเตอร์ brushless นะครับ ภายในก็จะเป็นการพันลวดพันอะไรนะ นี่นะครับ อันนี้ผมให้ดูภายในแบบชัดเจนนะจริงๆไม่มีใครเขามาแบบรีวิวชัดเจนแบบนี้นะจากที่ผมดูนะ อันนี้ก็จะเป็นการทำ body แบบเป็น 3D นะครับเห็นไหมจะเป็นขีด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 อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ จะเป็นขีดนะครับขีดด้านข้างนะอันนี้ขีดด้านข้าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นขีด อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นการประกอบนะครับน่าจะเป็นหัวแบบ สุบเข้ามาอย่างนี้นะเสียบเข้ามาแล้วก็ขันน็อตนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นใบพัดนะครับผมไม่รู้ว่าใบพัดกี่ใบหนึ่งเริ่มจากนี้1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบนะครับเริ่มจากตรงนี้นะเริ่มก่อน12พอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรูขันท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นแหลมๆออกนะทุกคน เห็นไหมครับ จะเป็นแหลมๆนะขันสกรูตรงนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมซื้อมาก็ ตอนแรกผมกังวลนะ กังวลตรงที่แบบเวลาเราใช้งานนะบางทีนิ้วเราจะเข้าไปอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับไม่ได้เข้าง่ายๆเลยนะครับนิ้วผมไม่ใช่แบบ นิ้วผู้ชายทั่วไปนะใหญ่กว่านี้ก็มีครับนิ้วผมไม่ใช่แบบเล็กๆนะ ไม่เข้าแบบ ไม่ได้ครับผม ถ้าเป็นนิ้วชี้หรือชี้นิ้วอะไรก็น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบส่วนใหญ่แล้วเป็นนิ้วโป้งนะเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยจริงๆก็ผมจะบอกให้นะครับก็ตอนแรกผมกลัวนะแต่ว่าพอลองใช้นะครับแรงลมมันจะดันทุกคนมันจะเป่าแบบมันจะไม่แบบสามารถแบบทำสนุกสนานแบบฟรีดอมได้นะครับ แต่มันจะดันอย่างเงี้ยครับเราต้องแบบใช้แรงกดอย่างเงี้ยนะครับเราไม่มีเวลามาทำอย่างนี้หรอกทุกคนเชื่อผมตอนแรกผมแบบเฮ้ยมันจะอาจเกิดอันตรายไหมมันจะแบบเข้านิ้วเข้าไปอะไรประมาณนี้จริงๆแรงลมมันดันแรงมากครับผมพอมันดันแรงเนี่ยเราไม่มีสมาธิที่จะมาทำอะไรแบบนี้เลยครับผมมันก็แบบมันจะดันอย่างเงี้ยมันดันอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบใช้แรงกด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะ นี่ครับข้างในก็เป็นมอเตอร์นะแล้วก็สาย3สายนะครับเข้ามาข้างในนะอันนี้ก็จะเป็น servo นะครับปรับเพิ่มความแรงแต่เป็นรูปแบบกดนะครับ ของอีกอันนึงก็จะเป็นแบบหมุนใช่ไหมครับหมุนอันนี้เป็นแบบกดนะครับเพิ่มลด ลดเพิ่มอะไรประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็น speed นะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นแบบชุด speed มันแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบตออกมานะครับ จริงๆก็ มันจะมีขั้วต่อของมันอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแยกออกมาเฉยนะครับ แต่ที่ผมดูนะขันอันนี้ออกนะครับขันอันนี้ออกนะมันก็จะเป็นแบบอันนี้เปล่าๆนะ อันนี้เขาทำ 3D มานะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ใส่แบตของ Makita นะครับก็ลองใส่ลองอะไรดู นี่นะ จริงๆผมก็มีแบตอยู่หลายตัวนะครับแต่ผมจะ ใช้แบต ของพินเซนนะครับ แต่แบตเนี่ยมันน่า จะเกิดจากแบตทุกคนที่ผมแบบใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันเกิดอาการตัดนะครับแต่ว่าโคตรแรงเลยครับ แรงมากนะครับวันนี้ผมใช้แล้วก็ลองทดสอบดูใช้ได้ประมาณ แบบกดค้างไว้ตลอดนะเราไม่ได้แบบกดแบบเล่นๆอะไรนะเรากดค้างไว้ตลอด ค้างไว้ตลอดอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ3 นาทีนะครับ3นาทีได้เลยนะ4นาทีนะครับกดค้างไว้แบบยาวแบบยาวเหยียดเลยอ่ะ ก็ได้ประมาณเนี้ยทุกคน นี่นะครับ แต่อันนี้นะครับของพินเซนนะเขียนว่า 68,000 มิลลิแอมอันนี้ผมไม่เชื่อหรอกนะครับ จริงๆ แบต 68,000 มิลลิแอมมันจะเกือบแสนมิลลิแอมมันไม่เล็กขนาดนี้ครับ จริงๆแบบ 68,000 มันไม่เป็นแบบนี้นะครับ จากคนประกอบแบตเองเขาก็ยังมาแย้งเลยคนที่แบบ เขาประกอบแบตใช้เองนะที่แบบ ผมเอาคลิปลงไปเขาก็มาบอกนะครับว่า 68,000 มิลลิแอมไม่น่าแบบเล็กขนาดนี้นะครับ ผมก็ลองดูมันก็จริงนะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าอยากให้แกะแบตข้างในดูนะครับ ว่ามันมีกี่เซลล์กันแน่ มันเป็นแบตอะไรหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร18650ใช่ไหมครับ ที่มันเป็นแบตลิเธียมอ่ะ มันมีกี่เซลล์มีอะไรประมาณเนี้ยก็เขาก็ถามนะครับ แต่ผมขันไม่ได้ทุกคน มันจะเป็นแบบสกรูมันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆบานๆเหมือนดาวอะนะครับ มันจะไม่เป็นแบบแฉกกากบาทนะ อันนี้ลึกมากครับผมอยู่ข้างในลึกมากครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่มีไขควงแบบถอดอันนี้อะดิก็เลยไม่ได้ถอดออกมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ ให้ดูประมาณนี้ครับผม รีวิวแบบชัดๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะ ก็ให้ดูแบบเรียวๆเลยสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ผมมองว่าก็ดีนะครับ มีพัดลมมีอะไรใช้ ผมว่ามันสะดวกดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เสียงแบบโหอย่างจ้าบอะเท่อะดูนะผมจะค่อยๆกดนะครับ โอ้โหอย่างเท่อะ โอเคครับผม ตอนนี้มันดึกนะ ผมกลัวเขาด่านะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ลองกดลิงก์ด้านล่างดูนะครับ มีราคา เช็คราคาดูนะ บางทีมันขึ้นมันลงผมไม่แน่ใจ บางทีผมเขียนไปแล้วเขาบอกว่า ผมเนี่ย ทำไมราคาบอกราคาหนึ่งแล้วในเว็บมันอีกราคาหนึ่งผมก็ไม่บอกราคาแล้วกันเข้าไปดูเองดูกันดีกว่าง่ายดี นะครับ แล้วก็แบตนะครับผมเปลี่ยนเอาเป็นแบตของอีกตัวหนึ่งนะครับ จะไม่ได้เป็นของพินเซนนะครับ จะเป็นแบตอีกตัวหนึ่งอ่ะก็คือมันตัวนั้นมันเป็นแบบออกแบบมาเพื่อแบบพวกสว่านหรือว่าแนวแบบกระชากโดยเฉพาะนะครับ มันจะร้อนไวหรืออะไรก็มันน่าจะดีกว่าที่เป็นแบบของแบบทั่วไปอย่างนี้นะครับ แต่นั้นมันเป็นแบบออกแบบมาเพื่อป้องกันการกระชากแบบ เป็นแบบสว่านแบบใช้งานแบบ hardcore ครับผมมันน่าจะรองรับความร้อนได้ดีกว่าของตัวนี้นะครับผมก็เลยเลือกตัวนั้นดีกว่าที่มันเป็นสีเขียวๆเขียวๆนะครับลองเข้าไปดู ของทันซูไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้นะของทันซูนะครับก็เลือกเป็น ข้างล่างสุดนะครับมันจะเขียนว่า20 อะไรอะผมจำไม่ได้ข้างล่างสุดเลยครับผมอันนั้นความจุมันจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนั้นมันจะน่าจะประมาณ20เซลล์อันนี้มัน15เซลล์นะครับ โอเคก็ ลองดูนะครับ ผมก็มารีวิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะอันนี้ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะครับก็แบบเรียวๆเลยนะพูดคุยกันแบบเพื่อนกันนะว่ามันเป็นยังไงยังไงนะก็มาพูดคุยกันแบบ เพื่อนๆนะครับคุยกันนะก็ไม่ได้เคลียร์อะไรมากมายครับผมดูพิจารณาเอาเองนะครับโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเอาความจริงใจมาแลกเลยนะครับให้ดูนะผมพูดตรงไปตรงมานะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ